ไหวดอก
เออ
มันมีสุนทรโอ้ยยังไหวเราไม่ดีหลายเลย
โอ้ มั่นใจเลยสิปู ปุ้งปุ้งเกี่ยวมือติ
โอ้ย เออ
อืม
มันเพาะนี่เนาะคือตีเพิ่นนั่น นิ้วเป็นหนึ่งกุ้งก็เป็นหนึ่งเขาว่าเอ้า
อ่า
มีบ่เห็นครับโอ้ยมา พอตามอยู่ตีนเป็นเก้าเนาะเลยมันกุ้งว่าดิ
อืม เออ งวดก่อนกับพุ่งสองตัว
เออ
เก้าสอง อืม
เนี่ยมันก็ขึ้นโตนึง
อ่าว่าหันกัน
โตนึง
มาสองแต่ว่าอันจับได้ตัวหนึ่ง
อืม
มาเกี่ยวมือ
อืมปล่อยไปตัวนึง
อ่าปล่อยไปตัวหนึ่ง เอาง่ายๆก็คือเก้าหนึ่งกันที่ปัว
เกี่ยวเมื่อเราของดูอยู่
โอ
เกี่ยวนิ้ว้เนาะเกี่ยวนิ้ว
อ่าเกี่ยวเกี่ยวนิ้วนิ้วกับนิ้วหนึ่งติ
นิ้วเป็นแง่ท้องไม่เห็นเกี่ยว้ปั๊บเลยขอมันพอดอยู่เห็น
โอ อ่า โอ้
ว่า
อ่า โอ้
ว่าเนาะตอนนี้ยังเนาะตอนนี้ตอนเด็กที่มักเรียน
เอาบ่ได้ฟัน
นี่เด็กคือมัก มักเนี่ยสิบสี่กับสิบห้า
โอ้สิบสี่สิบห้า
อืม
มักส่วนตัว
อืมมันคืออ่านกันเขาว่า
เออ
มันคืออ่านเขาว่า
กระแสมาแห้งแล้วปัวคาดว่าเดี๋ยวนี้
แล้วเดี๋ยวมูจะเขาต้องมีแล้วนี่จะเสียได้มาแค่คนที่ได้เขาว่าเขาว่ามันบ่ได้ก็บ่เอาเลยบ่ซื้อ
อ่า <laughs> อ่า อ่า
เขาว่าอ่านอ่านแล้วนั่น
บ่ซื้อบ่ได้ก็คือบ่ซื้อเลย
อ่านใจเพิ่มนึงหมดแล้ว
อ่า
โอ้ยบ่เอาเราเอาเพิ่มเนี้ยนี่มันแล้ว
<laughs> โอ้ อืม
บ่ได้ที่บอกว่าคือ
อ่า
ได้หวังคักนะ
อ่าก็ดังตีเรียนโชคเรียนดวงที่โชค อืม
โอ้ย
โอ้ฝนตกสินะเว้ยได้ยินเสียงบ่เนาะอ่าต้มฝนพอดี
รถบ่ทางบ้านทางบ้านค่ำ
<laughs> กำลังตกแล้วว่าห่างไกลเขาแต่ว่าบ่ได้แห้งปานนี้
อืม
อ่า
ครับ
โอ้ขอภาษานี่บ่บ่ฝันบ่หยังได้บ่ปัว
ว่ามาฟังแล้วนี่คือคืออยู่นะ
มันสิออกเลย
แต่ตอนนี้เนาะตอนนี้ตอนนี้จำบ่ได้นี่ที่มันฝันว่าเจ้าอ๋อ
ว้าย เอ้า
เรา เราเรื่องหมูมันแตกมันหักเครื่องเนี่ยมันยังอยู่เครื่องเดียวนึงไหม
อ่า
ตั้งไรรถปักล็อกมาใจเนี่ยจังซี่แหละ
ว้าย
แถวแถวโคกเด้ มันเลยยังไงนี่เนาะ
อ่า
มันหักเครื่องกลางนี่นะหักกลางนี่ เดี๋ยวเครื่องแบบเครื่องที่เงามันน่ะนะ อ๋อเอออ๋อมาอยู่สุดมันอย่างเนาะเออ
โอ้
แถวรุดแถวรุดมาแถวหักแถวรุด
อ่า แถวรถ
อืม เออ มีพอบ่
เออจังว่า
แต่ว่าเจ้าเนี่ยมันมันหักอยู่แล้วนะมันปวดอยู่แล้ว
เออในความเป็นจริง
อืม
มันปวดอยู่แล้ว
มันปวดอยู่แล้วมันมันหลุดออกมาให้มันสิบ่ดีอยู่แล้วเนาะ
<laughs>
มันเลยแต่เฮาเศร้าปวดนะ
อ่าโอ้มันหลุดเจอ
อืม อืม
อืม
ลองเบิ่งสิบสี่สิบห้าเด้อลอง
อ่า
ไปซื้อหลายเด้อพวกก็สิบโตเศร้าโตแล้วว่าว่า
แต่พอได้ฟังเจ สิบ
เออจังได๋บางหักหลายเนาะว่าซั่น
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
เออ
โอ
เออ้ อย่างว่าทางก็บอกไปนะว่าว่า
อ่า
ทางเที่ยวได้ละครั้งไหม
อ๋อพี่ลองจับให้ให้ได้เด้อก่อนนี่ก็ โอ้ยเดี๋ยวนี้พอเราปูเสียงบน อืม เสียงแรงเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่แรงขนาดนี้
อืม
มาหันแห้งกลับเลย โอ้โห
ใบไม้หล่นเนี่ยไป
อืม
เอาย่อยหล่นใหญ่ใหม่มันบ่มักชื้นนะมันบ่มักแฉะ
อ่ะ
มันชื้น
เรียกไว้ดิพี่ปู
อืมอืม
อืมสุดยอดเลย
บ่มักแฉะ
อ่า
ท่านชื้น เนี่ยมีท่านชื้น
อืม
ชื้นมัก ถ้าแฉะลงไปมันหล่น
โอ้ใบงามๆเจ้ ซี่ว่ามาตามก็ฝันกูเนี่ยฝันแม่น
มันไงบ่ล่ะนี่
โอ้ยบ่ครับบ่ เอาทำเป็นหนึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> หนึ่งหนึ่งก็ว่าอาจารย์คนที่มาคักแท้ตลอดเอาไว้ห้าเลยถ้าหมูน้ำเพิ่นแน่ตลอด
มันออกเย็นก็
บ่ต้องซื้อบ่ต้องจับตลอด
กุ้งกับกุ้งนั่นแล้วนะโอ้ย
อ่า
เอาโอ้ยโอ้ย
อืม
หมดเงินไป แล้วก็มากกว่านี้เหรอไม่เพื่อ
อืม
ใช่ ค่อยเรียนมันเลย มันช่วยรับไปหลายเลย
อืม
ไม่โดนเลยเดี๋ยวสี่แล้วก็มี
โอ้ ว่าซื้อขั้นใหม่มันก็บ่ธรรมดาไม่เป็นไรแสนนี่ โอ้ หนึ่งสี่หนึ่งห้า
อืม
อ่า สามตัวเนี่ยสี่หนึ่งห้าเนี่ยบอก
หนึ่งหวัน
อืม
หนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่ง
อืม รถแค่กี่บาทหกสี่หนึ่ง ท่าน
เรียนเนี่ย
หกสี่หนึ่งครับ
ละเอียด
อ่า ลองดูดู
อืม อืม อันนี้ กุ้งแบบดิ้นนอกนอกเรื่องถึงนอกกุ้งเลย
อ่า
บอกเกียกอย่างเดียวเลยโตกุ้ง
อืม อ่า
บอกเกียกออกหมดแล้ว ไม่ได้บอกกินเขาแล้วเสีย
อ่า
มันข้ามลุมอุ้มเขาว่าเสีย ปอดอดปอดร่วมสนิทไปนี่มันไม่ยังอยู่นะ
โอ้ โอ้
ที่ตอนนี้ก็บ่รู้
อ่า วัดเราบอกไม่เจ
โอ้ว่า
โอ้
ท่านอาจารย์ผู้ว่าสื่อเรียกถึงเป็นได้เรื่องนอกหลายเรื่อง
แต่ว่าจะลงให้ผู้ไว้อยู่เลยห้าเก้าหนึ่ง อ่า ต่อมือนะมือหาจะได้ พุ่งกับเก้า
บ่ได้เป็นบ่ได้
ตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งห้าเก้าหนึ่งก็ลงให้ปูไว้อยู่ ห้าเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่ง
อืม
อ่าสี่หนึ่งหนึ่งนี่สินะ
เออ
อืม
คุณแม่ผู้ชมเดี๋ยวนี้ประจำนี่ประจำ
เพิ่นจะเพิ่นจะตีออกด้วยเนาะ
เออมันตีปั๊บเลยเห็นปั๊บ
อ่า
ตีปั๊บได้รับปั๊บเลยเลย
เกี่ยว
ว่าคนว่าผมมาบอกชื่อว่าอยู่เสียเหรียญ
<laughs>
ตีว่าเป็นแล้ว
อ่า อืม แต่ว่ามึงวันนี้เอาเลขชอบไปก่อน
อ่า
อ๋อเลขชอบเด้อพี่น้องเด้อ
เรียกก็สอเสีย
ฮะ
ก็สอเสีย
โอ้
ก็สอสิบสี่
โหพศสิบสี่สองโอ้ห้าสองห้าหนึ่งสี่
หนึ่ง อืม
โอ
หนึ่ง้สี่
อ่า อืม อืม มันเกี่ยวกับความฝันนี่แหละเจ้
มันอยู่แล้วมีสำนักแก้วรถหัวมันปวดนะ
<laughs> เออเกี่ยวกับพศแหละเจ้ปูปู
มันปวดแห้งมันทรมานเลยที่ปวดเสียว
โอ้
ที่ไหนบอกฝันว่าเสียวเรียนมันปวดหรือออกไข่เลย
อ่า
ฐานนี้บอกว่าดวงว่าเลยมันถึงมาดีใจแล้วผมเสียวเยอะพอเห็นหัวพี่เลี้ยง ข้าวเราไปเรื่องสีปวดปวดเช้ามาเราหลุด
อ่า
เออเศร้าเราอยู่เศร้าปวดเรา
<laughs> เอาชอบปวดเลย
เศร้าหมด
โอ้ อ่า อืม
เจ้ายังมาหากี่เรียนเหลี่ยมมันอยู่เนาะตัดทุกทีเนี่ย หาสายต่อถึงจะตั้งเอาอยู่เนี่ย
พักไป โอ้ครับ
ถ้าปวดเรานี่มันก็เหงา
อืมอืม อืม
เอาว่า
อ่าลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาเลขชอบเลขมักส่วนตัวของปู่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องที่สุดทุกคนครับผม